เจอโหมดเครียดๆไปหลายโหมดละ มาถูกใจสิ่งนี้กันดีกว่า โดยเฉพาะเด็กๆ
อะไรครับ
น้องๆ หนูๆ พาไปดูเยลลี่ คิดไอเดียเป็นบุฟเฟ่เยลลี่ คือไปกินเยลลี่สมัยเด็กๆก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันทำไมหนูอยากจะกินเยอะๆ หนูกินไม่ได้ วันนี้ไปเลยจ้ะบุฟเฟ่ตรงนี้นี่คือตักไม่อั้นนะคะ พอเปิดร้านปุ๊บเด็กๆ นี่พากันแห่ไปเรียกว่าถล่มร้านเลยนะ โอ้ส่วนเจ้าของร้านน่ะถึงขั้นเอ่ยปากเลยนะว่า ตักกันแบบนี้ร้านจะเจ๊งไหมนะคะ อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ยมีมาฝากกันนะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห ตักกันเพลินเลย ตักกันแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆ โดยเฉพาะน้องคนนี้ ดูท่าจะชอบเยลลี่สุดๆ ตักชนิดที่ว่าไม่สนใจใคร และไม่สนใจว่าเจ้าของร้านเขาจะขาดทุนไหม ที่เห็นตักกันอยู่เนี้ยเป็นบุฟเฟ่เยลลี่ ตักได้ไม่อั้นของร้านเจลลี่นี่นูนแทบจะไม่เหมือนร้านขายเยลลี่แล้ว แต่เหมือนลานประลองมากกว่า ประชันความสูง อย่างนี้ก็ได้หรอ
เจ้าของร้านกำหมัดรอแล้วค่ะ ถ้าจะตักกันเยอะขนาดนี้ และนี่ก็คือผลงานของเดีย ยิ่งสูง ยิ่งคุ้ม บอกแล้ววันนี้เดียจะมาถล่มให้ยับ เดียจะมาถล่มให้ยับ เอาให้ร้านเนี้ยเจ๊งกันไปข้างเลย
เวลาความสนุกเริ่มขึ้น เลือกไซส์แก้วกันก่อน มี 4 ไซส์ S M L และ XL ราคาก็แตกต่างกันไป แต่ละคนมีเทคนิคการเรียงเยลลี่ไม่เหมือนกัน ทำยังไงก็ได้ ให้ตัวเองตักได้เยอะที่สุด ในส่วนกติกาของทางร้าน ตักเสร็จแล้วห้ามเอามือหรือที่คีบประคองเยลลี่ ห้ามทำเยลลี่ตกพื้นเด็ดขาด และต้องถือแก้ว เดินมาที่เคาน์เตอร์จ่ายเงินด้วยตัวเอง แบบไม่หกไม่หล่น เอ๊ะเจอเขาแล้ว ดูเหมือนว่าเดียจะเจอน้องที่น่าคุ้นๆ นี่ไง ขาประจำร้านนี้ น้องโตลอสวัย 14 ปี ชอบกินเยลลี่มากๆ มาตักทุกวันด้วยแก้วไซส์เล็กสุด ตอนเรียงเยลลี่ทำเอาเดียลุ้นไปด้วย ว่าจะหกตกจากแก้วไหม และในที่สุดก็เสร็จ โอ้โห สูงสุดๆ พี่เดียนี่ยอมแพ้เลย
มันมีเทคนิคไหม
เรียงเป็นชั้นๆครับ
เรียงเป็นชั้นๆแล้วไงต่อถ้ามันล้นแก้วแล้วล่ะ
เราตั้งฐานให้ใหญ่กว่ากันครับ
แล้วก็ข้างบนคือเล็กๆเหรอเลือกชิ้นเล็กๆอย่างนี้เหรอ
ได้หมดครับ ชอบเยลลี่อยู่แล้วครับ
เรียกได้ว่าตักกันแบบสนุกสนาน เชียร์ให้ตักกันแบบคุ้มๆ <laughs> เจ้าของร้านยืนกำหมัดเลยเหรอ นี่แน่ เดี๋ยวก็กำเหมือนกัน กำที คีบนี่ไง จะตักให้เยอะๆไปเลย
ส่วนตัวเราชอบกินเยลลี่กับแฟนก็ชอบด้วยครับก็เลยแบบเปิดร้านใกล้โรงเรียนก็ลองสักตั้งไหมเปิดได้เดือนกว่าๆเองครับใช่
แต่กระแสแบบโอ้โห
ใช่ตกใจมาก
เยลลี่ตัวไหนที่ขายดีสุดคะคุณพี่
อาจจะเป็นรูปโลครับโลน้ำตาลกับดอกกุหลาบครับ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆครับ
เฮ้ยสูงเกินไปแล้วนะสูงเกินไปแล้วนะเราห้ามเขาไหม
ไม่ห้ามครับแล้วแต่ลูกค้าเลยครับแต่ขอแค่ขออย่าให้หล่นพื้นแค่นั้นเอง
รสชาติเยลลี่แต่ละตัวไม่เหมือนกัน เด็กๆกินกันอร่อยอร่อยเคี้ยวหนึบหนึบหนับหนับฟินสุดๆ บอกพิกัดร้านเยลลี่ตักเองที่แรกในหนองจอก ตั้งอยู่ข้างวิทยาลัยอาชีวศึกษาศาสนาบริหารธุรกิจกรุงเทพ เปิดทุกวันเวลา 7 โมงเช้าปิด 2 ทุ่ม แวะมาตักให้ร้านล้มละลาย เอ้ย แวะมาตักให้ร้านเขาได้กำไรดีๆกันด้วยนะคะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8